ทริปนี้นุชจะพาทุกคนไปเที่ยวทาคายาม่า ชิราคาวาโกะ เกโรออนเซ็น และนาโกย่า เป็นเวลาทั้งหมด 4 วัน 4 คืนค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะมีผู้ร่วมทางมาจากประเทศไทยด้วยค่ะ
วันนี้นะคะ ครอบครัวของนุชก็จะบินมาจากไทย มาเจอกันที่นาโกย่า และเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวทาคายาม่าด้วยกันค่ะ ตามไปดูกันได้เลยค่ะ
นุชก็ไม่ได้เจอกับครอบครัวนะคะ มาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้เจอทุกคนอีกครั้งค่ะ โดยครั้งนี้นะคะก็จะมีแม่พี่สาว พี่สะใภ้แล้วก็หลานสาวมาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปยังทาคายาม่าค่ะ วิธีการเดินทางที่ง่ายที่สุดจากสนามบินเลยนะคะ ก็คือนั่งรถไฟไปลงสถานีเมเทสึนาโกย่าค่ะ และเราก็จะเปลี่ยนเป็นสถานีนาโกย่านะคะ รถไฟ JR เดินทางไปยังทาคายาม่ากันค่ะ จากสนามบินนะคะ เราก็สามารถนั่งรถไฟแบบระบุที่นั่งนะคะ แค่ 890 เยนค่ะ นั่งไปประมาณ 30-40 นาทีนะคะ ก็ถึงสถานีนาโกย่าแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานีนาโกย่าแล้วค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนนะคะจากสถานีเมเทสึนาโกย่านะคะ มาเป็นสถานี JR นาโกย่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อตั๋วรถไฟ JR ค่ะ จากนาโกย่าไปทาคายาม่านะคะ ซึ่งรถไฟที่เราจะนั่งไปทาคายาม่านะคะ ก็คือ Hida Express Train ค่ะ ราคานะคะ 6,140 เยนค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางจากนาโกย่าไปยังทาคายาม่าค่ะ พอเริ่มเข้าทางโซนทาคายาม่านะคะ เราก็จะเห็นหิมะตามทางค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีทาคายาม่าแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะเดินทางไปเช็คอินโรงแรมกันก่อนค่ะ ชื่อว่าโรงแรม Country Hotel ทาคายาม่าค่ะ โรงแรมที่เราเลือกพักในครั้งนี้นะคะ อยู่ณสถานีทาคายาม่าเลยค่ะ ที่นี่ก็จะมีพนักงานต่างชาติเยอะมากเลยนะคะ ใครที่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ไม่ต้องกังวลค่ะ ส่วนตัวเลยนะคะหนูรู้สึกว่าเตียงของที่นี่เนี่ยเขาจะแข็งไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ผ้าห่มเนี่ยก็ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ค่ะ แต่เนื่องด้วยทำเลนะคะ แล้วก็ห้องหนึ่งคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพื้นที่กว้างเลย ก็รู้สึกว่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราเก็บของเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกไปเดินชมเมืองกันค่ะนุชและครอบครัวนะคะ มาเที่ยวเมืองทาคายาม่าประมาณสิ้นธันวาคมค่ะ ซึ่งเวลาประมาณ 4-5 โมงเย็นเนี่ยก็จะเริ่มมืดแล้วค่ะ ณเวลาตอนนี้นะคะที่ออกมาเดินเล่นเนี่ยก็เป็นเวลาประมาณ 3 โมงครึ่งค่ะ ซึ่งเวลานี้นะคะเป็นเวลาที่ร้านอาหารต่างๆเนี่ยจะปิดเพื่อทำการเปิดในตอนเย็นกันค่ะ ก็เลยหาร้านอาหารทานยากค่ะ เดินไปเดินมานะคะ หลานสาวน้องอลินค่ะ เจอเด็กญี่ปุ่นนะคะกำลังหมุนไข่กาชาปองกันค่ะ ซึ่งไข่กาชาปองนะคะ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเจอตู้หมุนกาชาปองแบบนี้นะคะ ก็อดไม่ได้ที่จะหมุนกันคนละลูกสองลูกค่ะ ร้านอาหารนะคะไม่มีเปิดค่ะ เราก็เลยมานั่งทานอาหารที่คาเฟ่กันสักพักค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะ จะเดินเล่นกันต่ออีกนิดนึง แล้วตอนเย็นนะคะ ก็จะไปทานอาหารเย็นกันค่ะ
อันนี้เป็นร้านดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นของประดับบ้านนะคะ ช่วงปีใหม่ เขาจะนิยมประดับที่ประตูบ้าน ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คุณแม่นะคะ คุณแม่มาด้วยทุกงานเลยค่ะ หลานนะคะ น้องอลิน บอกมือบายบายหน่อย
ทาคายาม่านะคะ เนื้อวัวฮิดะเนี่ยเป็นเนื้อวัวขึ้นชื่อเลยค่ะ เราก็จะเห็นร้านขายเนื้อวัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวย่างหรือซูชินะคะ
เอาเป็นซูชิดีกว่า
เต็มไปหมดเลยค่ะ
นี่พี่สาว อันนี้พี่สาวกับหลานน้องอลินค่ะ มันนุ่มมากเลยแต่มันเย็นๆ เพราะอากาศเย็นด้วย ค่ะ ก็จะมีป้ายบอกนะคะ ว่าเราสามารถไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างค่ะ เมืองโบราณนะคะ คือรู้สึกได้เลยว่าเนี่ย บ้านเมืองเขาอะสงบมากๆเลยค่ะ แต่ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติก็ เยอะมากเลยนะคะ ก็ถ้าเรามาเที่ยวที่นี่นะคะ เราก็จะต้อง ดูแลนะคะ เราก็จะต้องรักษามารยาทนิดนึง เพราะว่าเท่าที่ดูนี่คือก็ยังเป็นบ้านคนอาศัยนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ 4 โมงครึ่งค่ะ ฟ้าก็จะมืดแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเดือนประมาณวันที่ 26 ธันวาคมค่ะ ฟ้ามืดเร็วมากค่ะ ตอนนี้นะคะนุชกำลังเดินไปที่สะพานแดงค่ะ ซึ่งอยู่ข้างหน้านุชแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหันหลังให้ดู ค่ะที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนู้นนะคะ ก็คือสะพานแดงนะคะ เป็นสะพานที่มีชื่อเสียงมากของทาคายาม่านะคะ และยิ่งถ้าหิมะตกนะทุกคน ตรงเนี้ยจะขาวสวยมากตัดกับสะพานสีแดงคือสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ช่วงเช้านะคะ 8 โมงถึงประมาณเที่ยงๆเขาจะมีตลาดเช้าค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาเดินดูกันนะคะ ว่าตลาดเช้าเนี่ยเป็นยังไงค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ร้านที่เราจะทานมื้อเย็นกันวันนี้
วันนี้นะคะ มื้อเย็นเราก็จะทานกันแบบง่ายๆเลยค่ะ ที่ร้านอาหารแนวอิซากายะนะคะ เมนูหลักๆของวันนี้เลยก็คือหม้อไฟปลาปักเป้า ซาชิมิเทมปุระทอดค่ะ ซูชิโทโร่นะคะ จูโทโร่ของร้านนี้อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน สั่งมาเพิ่มนะคะ ร้านนะคะก็อยู่หน้าสถานีทาคายาม่าเลยค่ะ เช้าวันที่2นะคะ วันนี้เราก็ตื่นเช้ามากค่ะ จากหน้าต่างห้องพักนะคะ มองไปเห็นสถานีทาคายาม่าเลย ไกลมากๆค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวหมู่บ้านชิราคาวาโกะกันนะคะ ซึ่งหมู่บ้านชิราคาวาโกะเนี่ยนะคะก็ ขึ้นบัญชีกับยูเนสโกเลยนะคะ ว่าเป็นเมืองมรดกโลก แล้วก็หลายๆท่านก็คงอาจจะเคยเห็นนะคะ ว่าเป็นที่ที่คนต่างชาติเนี่ยนิยมไปเที่ยวกันมากค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ นุ้ยก็จะพานั่งรถบัสค่ะ ไปที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวไปทานอาหารเช้าที่โรงแรมกันก่อนค่ะ
อาหารเช้าของโรงแรมนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบง่ายๆค่ะ ไม่ได้มีอาหารหลากหลายมากนักค่ะ
โอ้ใครชอบพวกผักดองญี่ปุ่นนี่ ที่นี่มีเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เป็นอาหารเช้านะคะที่นุชตักมา
หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางไปที่ทาคายาม่าโนฮิบัสเซ็นเตอร์ค่ะ ซึ่งอยู่ติดๆกับสถานีทาคายาม่าเลยค่ะ เรานะคะจะมาซื้อตั๋วรถบัสเพื่อจะเดินทางไปชิราคาวาโกะค่ะ ซึ่งรถบัสนะคะก็มีทั้ง reserve และ non-reserve ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นตั๋ว ไปกลับชิราคาวาโกะกับทาคายาม่านะคะ เราก็มารอที่บัสเบอร์4นะคะ ที่ขึ้นมา4แต่ว่าแถวยาวมากนะทุกคน แถวยาวมากนะคะทุกคน อันนี้พี่สาวค่ะ พี่นนท์ โผล่มาหน่อย แถวรอบ 8:50 นะคะทุกคน เป็น non reserve seat นะคะ หรือว่าเป็นบัสที่ไม่ต้องจองค่ะ ซึ่ง ตอนแรกนึกว่ามีคันเดียว เพราะว่าแถวยาวมากตกใจ ปรากฏเขาบอกว่ามี 4 คันค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่จองบัสไม่ทันนะคะ ก็สามารถมารอขึ้น non reserve seat ซึ่งมีวันละ 2 รอบได้ค่ะ ควรมารอบัสนะคะ ก่อนล่วงหน้าประมาณ 30 นาที นี่ขนาดนุชมาก่อนล่วงหน้าประมาณ20 นาทีนะคะ แถวยังยาวไปข้างหลังเลยค่ะ แต่ว่าก็รอไม่นานนะ แถวไปค่อนข้างเร็วเลยค่ะทุกคน นี่บัสก็มาจอดรอแล้วค่ะ
ตรงนู้นเหมือนเป็นทะเลหมอกเลยค่ะทุกคน สวยมากๆ พอเราเริ่มเข้าเขตชิราคาวาโกะนะคะ บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นหิมะขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ
Today. The next stop is Shirakawa-go.
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง
We will collect your tickets.
ชิราคาวาโกะแล้วนะ คะเดี๋ยวเราจะ ลงจากรถบัสกันค่ะ และนี่ก็คือชิราคาวาโกะค่ะทุกคน และนี่คือตารางรถบัสนะคะ ที่จะขึ้นไปจุดชมวิวเหนือหมู่บ้านชิราคาวาโกะค่ะ
เรากำลังต่อคิวค่ะ เพื่อรอรถบัสนะคะ ที่จะไปที่จุดชมวิว รถบัสนะคะ จะตกคนละ 200 เยนค่ะ จ่ายตอนลงนะคะ ก็เวลาเดี๋ยวนุชก็ลงไว้ให้ดูแล้วนะคะ เมื่อกี้ว่ามีกี่โมงค่ะ
ต่อแถวสักครู่นะคะ แล้วก็ถึงเวลาพอดีเลยนะคะ รถบัสก็จะมาค่ะ ก็ขึ้นรถบัสไปนะคะ ประมาณ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ เมื่อลงรถบัสนะคะ เราก็จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยเดินทางไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นเส้นทางไปยังจุดชมวิวค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ สำหรับส่วนตัวนะคะนุชมาเที่ยวชิราคาวาโกะเป็นครั้งที่2แล้วค่ะ โดยส่วนตัวนะคะนุชคิดว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่คนที่ชอบหิมะเนี่ยควรจะมาเลยนะคะ เพราะว่าถ่ายรูปสวยมาก แล้วก็บรรยากาศโดยรอบเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ จุดนี้นะคะก็จะมีคนมาเข้าแถวรอให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปให้ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีกล้องของเขานะคะ แล้วก็เราสามารถเอามือถือเราเนี่ยวางไว้ให้เขาถ่ายรูปให้ได้ค่ะ
อันนี้ก็เป็น group photo ที่เราถ่ายเมื่อกี้ก็มี QR code ให้ไปดาวน์โหลดนะคะ ไหน QR code อยู่ไหน นี่ QR code อยู่ตรงนี้ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้ 1,800 เยนค่ะ โอ้โห หิมะ เมื่อกี้มีคนลงไปตรงนี้นะทุกคน ถึงหัวเข่าเลย อ่ะ ลงไปดูปะ อันนี้ พี่สะใภ้จะลงไปให้ดูนะคะ อ่ะ พี่อิ๋วลงไปเลย ดูซิมันถึงไหน อ๋อ มันก็ ไม่ลึกมาก ได้อยู่ ข้างหลัง ครอบครัวของนุชเองทุกคน พี่สาวกับหลานสาวนะคะกำลังเล่นหิมะกันสนุกเลยค่ะ อันนี้น้องอลินกำลังเล่นหิมะค่ะ เอามาจากที่ไทยเลยนะคะ ที่ปั้นหิมะ
ซึ่งโซนนี้นะก็จะมีคนที่มาเล่นหิมะกันเยอะมากเลยนะทุกคน ซึ่งก็เล่นได้นะคะ เขาไม่ได้ห้ามค่ะ จะมีแค่ตรงที่เขาเป็นที่ส่วนตัวนะคะ เช่นบ้านคน อันนั้นเราก็ห้ามเข้าไปเล่นค่ะ
ตรงนี้สวยมากเลยนะคะ น่าจะเป็นแปลงผักเขานะคะทุกคน ดูเป็นขั้นบันไดอะ
สำหรับขากลับลงไปที่หมู่บ้านนะคะ ก็มารอรถบัสที่เดิมเลยค่ะ อันนี้คือบัสขาลงไปข้างล่างนะคะ
เดี๋ยวหนูจะพาไปดูบ้านวาดะนะคะ นี่เลยค่ะ Cultural Asset Wada House นะคะ บ้านวาดะนะคะ ก็เป็นบ้านเก่าโบราณค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ทุกคนถนนแบบนี้มีหิมะเขาบอกว่าเดินยากมากเลยค่ะ ควรใส่รองเท้าที่เหมาะสมกับการเดินบนหิมะนะคะ ไม่งั้นก็จะลื่นแบบนุชเนี่ยค่ะ นี่ค่ะบ้านวาดะ ค่าเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่ 400 เยน เด็ก 200 เยนค่ะ จ่ายด้วยเงินสดเท่านั้น ถ้าใครที่ถุงเท้าเปียกห้ามเข้านะคะนี่เป็นเตาโบราณที่เขาใช้ในสมัยก่อน อันนี้เป็นโซนพระพุทธรูปนะคะ ที่เขาใช้บูชากันในบ้านค่ะ ซึ่งตามบ้านนะคะ บางบ้านก็จะมีป้ายวิญญาณนะคะ ของผู้ที่เสียชีวิตไปในครอบครัววางด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปที่ชั้น2ค่ะ ซึ่งบ้านที่เมืองชิราคาวาโกะเนี่ย เขาจะเป็นแบบจั่วอาคารสูงนะคะ เพราะฉะนั้นบันไดที่ขึ้นเนี่ย ก็จะชันแบบนี้ค่ะโห ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวด้านนอกนะคะ จากชั้น2ของบ้านวาดา คือที่เราเห็นเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวหลังคาที่เป็นจั่วค่ะ เขาบอกว่าที่เนี่ยหิมะตกเยอะ เพราะฉะนั้นหลังคาเนี่ยจะต้องชันนะคะ ทำให้หิมะเนี่ยตกลงไปข้างล่างอันนี้ก็เป็นชุดที่เขาใส่นะคะ ในช่วงฤดูหนาว นี่ก็ห้ามจับเด็ดขาดนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าใส่เพื่อป้องกันหลังนะคะ เวลาที่แบกของหนักๆค่ะ ชื่อว่ามิโนโกะค่ะ
นอกจากบ้านวาดะแล้วนะคะ เราก็สามารถเดินเล่นชมเมืองตามถนนแบบนี้ได้เลยค่ะ
อันนี้ร้านเนื้อวัวฮิดะ ร้านคอร็อกเกะค่ะ แล้วก็มีเนื้อวัวฮิดะย่างขายด้วยทุกคนคิวยาวมาก
เดี๋ยวเราจะลองสั่งนะคะ เนื้อวัวฮิดะแบบ A5 กันเลยค่ะ ไม้ละ 1,000 เยนค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อวัวฮิดะนะคะ แบบ A5 ย่าง ลองทานกันดู นี่ มันนุ่มแบบ ละลายในปากเลยอะค่ะ
บายบายชิราคาวาโกะเดี๋ยวเราจะกลับไปทาคายาม่ากันแล้วค่ะ